สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดูดอกตะเลเต วันนี้บานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นี่บานแล้วค่ะเห็นไหมคะ วันนั้นที่ถ่ายมันยังไม่เขายังไม่ค่อยบานเนาะ หอมค่ะหอมอ่อนๆเหมือนดอกพุธอะ เหมือนดอกพุทธรักษาที่เป็นเหมือนพุทธกุหลาบอะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้อีกอันนึงนี่ค่ะ บานเต็มที่แล้วนี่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  ดอกตะเลเต สวยเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาเหี่ยวแล้วเนี่ยอันเนี้ย ดูดอกเขาค่ะเพื่อนๆค่ะดูดอกเนาะ นี่ค่ะดอกตะเลเต เป็นดอกไม้ทางใต้นะคะดอกตะเลเตเนาะนี่ค่ะ วันนั้นถ่ายดูยังไม่ค่อยบานอย่างนี้ ตกใจ บีบทำไมเนาะ นี่ค่ะอันนี้บาน สวยนะคะเนาะสวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกตะเลเต สวยงามสวยงามค่ะ อันนี้ นี่ค่ะอันนี้กำลังจะมีอีกเนี่ยแล้วก็กำลัง กอเขาน้อยไงเขา นี่ค่ะดูกอเขากอมันเขาเหมือนต้นข่าต้นเนาะ สวยค่ะสวย ตะเลเต หอม เดินผ่านนี่หอม แล้วมียังมีถ้าเขาเป็นกอใหญ่ๆเนาะคงจะสวยมากอะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เกสรดอกตะเลเตเห็นไหมคะเกสรเขา ป๊าอันนี้อันนี้คงพวกนี้คงบานละ สวยนะคะเนาะ ชื่นใจเนาะเห็นแล้ว ให้ดูดอกตะเลเตนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ให้ดูนานๆ